สวัสดีครับ ไอซ์ครับ
พบครับ
เมย์ค่ะ
เซ้นท์ครับ
สวัสดีครับบีครับ
สวัสดีครับโค้ชครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับจะพาทุกคนนะครับไปเปิดโลกใหม่กับเกม Pokemon Go เกมนี้นะครับเป็นเกมที่สามารถช่วยเหลือสังคม และเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้คนได้อย่างมากมาย ประเทศญี่ปุ่นนะครับผู้คนกว่า ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน คนนะครับที่เคยเป็นโรคซึมเศร้า นะครับก็กลับมาเล่น Pokemon Go ออกมาใช้ชีวิตอย่างอย่างคนปกติ และคนโสดนะครับก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูว่าเป็นยังไงไปเชิญชมกันได้เลยครับ
พวกเรารู้จักแอป Pokemon Go ปะ
แอปอะไรหรอ
มันเป็นแอปที่จำลอง เอ อาร์ แบบจำลองสถานการณ์เสมือนจริงเหมือนเราอยู่ในโลกโปเกมอนที่สามารถจับโปเกมอนได้จริง
เอ้าแล้วมันทำงานยังไงอ่ะ
ๆนำตัวการ์ตูนตัวโปเกมอนเนี่ย ไปวางไว้ในสถานที่จริงๆโดยผ่านโทรศัพท์มือถือ ทำให้เราดูเหมือนว่าจับโปเกมอนอยู่ในชีวิตจริงนั่นเอง
แล้วจริงปะ
จริงก็ เซ้นท์แล้วยังมีฟังก์ชันอะไรอีกอะ
อืมถามอย่างนี้ แน่นอน เราสามารถใช้ Apple Watch ในการนับก้าวได้ และนอกจากนั้นนะครับ เราสามารถวัด heart rate และวัดแคลได้จากการใช้ Apple Watch ร่วมกับโปเกมอนและโทรศัพท์มือถือ เพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนเราได้ออกกำลังกาย เดี๋ยวผมจะพาไปดูประโยชน์ต่อไปว่าเราสามารถใช้ประโยชน์อะไรจาก Apple Watch ได้บ้างนะครับ
ประโยชน์ของโปเกมอน ประโยชน์ของ Pokemon Go มีสี่ข้อด้วยกันครับผม ข้อที่หนึ่งได้ออกกำลังกาย แบบนี้ครับ ประโยชน์ข้อที่สอง ได้สำรวจพื้นที่ใหม่ๆ ประโยชน์ที่สาม ได้พักผ่อน ข้อที่สี่ เกิด community ในการซื้อขาย หรือการรู้จักเพื่อนที่ชอบในสิ่งเดียวกัน ไปเพื่อน กูมีไอดีปิกาจูอ่ะ
ตำรวจมา
เอาไหม
ตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ
ข้อเสียของ Pokemon Go นะครับ
ล่วงละเมิดทางเพศ
ว่าไงน้องสาว
ว่าไงน้องสาว ไปไปจับปิกาจูห้องพี่เปล่า
ก็เกิดอุบัติเหตุทางถนน
เฮ้ยโอ้โอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียทรัพย์สิน
โปเกมอนเป็นนวัตกรรมใหม่ของเทคโนโลยี เป็นแอปพลิเคชันเกม แต่ในขณะเดียวกันโปเกมอนสามารถทำให้เกิดประโยชน์และผลเสียในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใช้งานควรจะมีวิจารณญาณในการใช้งานแอปโปเกมอน ซึ่งโปเกมอนนั่นเองสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของสังคมเราได้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ